โอเค ไปแล้วครับ 12 พฤศจิครับ วันนี้ส่งเครื่องคลุมผ้ายาง จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ผ้ายาง 80 เซนฮะ ตัวนี้ดูการทำงานกัน หลังเกี่ยวข้าว ป่าแตงโมเริ่มมาแล้วครับ สวยหรูครับ อันนี้ไม่ได้ใส่สายน้ำหยดนะฮะ ช่วงทดสอบเครื่องให้ลูกค้าชมครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0966097350 ออฟครับผม ขอบคุณมากครับ